พร้อมไหมคะพี่โฟร์
พร้อมครับ
อ่ะพี่โฟร์ค่ะวันนี้กับงาน CeraVe เรามาช่วยเขาพิชิตอะไรยังไงบ้างลูก
ครับผมก็วันนี้เป็นหัวหน้าด้อม CeraVe ครับหัวหน้าด้อม Ceramide ครับคนผิวดีของคนรัก CeraVe นะครับผมวันนี้ก็มาเปิดตัวเป็นน้องใหม่นะครับเป็น CeraVe โลชั่น Hydro Urea ครับที่ที่เพิ่มมาเป็นคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ Hydro Urea ครับผมทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นยาวนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับปราการผิวแข็งแรงไม่เหนอะหนะ
เดี๋ยวนี้เปิดตัวยิ่งใหญ่เลยมีแบบปีนพงปีนผาด้วยพี่โฟร์เคยทำไหม
ใช่ <laughs> อะไรครับ
เคยเคยลองทำแบบนี้ไหมลูก
ก็เคยเล่นบ้างครับปีนผาอะไรเงี้ยไม่ไม่ยากตอนแรกว่าจะเปิดตัวจากชั้นสาม ใช่แต่ว่าเดี๋ยวแฟนๆตกใจเกินใช่
เออ อ่าเป็นไงบ้างอย่างอากาศเนาะก็สำคัญการดูแลผิวพรรณก็สำคัญพี่โฟร์ดูแลยังไงบ้างลูก
ครับผมก็ดูแลความชุ่มชื้นของผิวครับ ด้วย CeraVe ตัวใหม่เลยครับ เป็น Intensive อ่า Moisturizing Lotion ครับ
แฟนๆก็ใช้ตามเราเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ประทับใจอะไรกับ CeraVe บ้าง
ก็ ด้วยความที่ส่วนตัวผมก็ชอบแบบอากาศหนาวๆอยู่แล้ว แต่ว่าอากาศหนาวๆก็ตามมาด้วยผิวที่มันแห้งอะครับ เวลานอนห้องแอร์หรือว่าไปต่างประเทศก็ตามอะไรเงี้ยก็ต้องเติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยเอ่อตัว CeraVe เลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่ครับแล้วก็จะมีตัวเก่าแล้วก็จะมีแบบกระปุกด้วยครับความเข้มข้นก็จะต่างกันระยะเวลาการล็อกความชุ่มชื้นก็จะต่างกัน
วันนี้มาเล่นเกมกับแฟนๆไงบ้างแฟนๆดูดิเต็มเลยวันนี้มาเชียร์พี่โฟร์
ใช่วันนี้มากลางเมกะบางนาเลยครับก็บรรยากาศดีมากก็มีแฟนๆผมด้วยครับแล้วก็แฟนๆพี่หมอจิมแล้วก็ภูวินด้วยครับ
อ่ะฝากถึงกิจกรรมดีๆหน่อยครับพี่โฟร์เอาผลิตภัณฑ์
ครับผมก็ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับของ CeraVe ด้วยนะครับ CeraVe Hydro Urea นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ Hydro Urea ที่เพิ่มมานะครับล็อกความชุ่มชื้น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลยครับผมก็ผิวนุ่มชุ่มชื้นครับผมก็ไปใช้กันครับ
โอเคค่ะล่าสุดพี่โฟร์หลายคนบอกโอ้โหหล่อกร้าวใจมากทรงผมทรงนี้ลูก
โอ้โหเวอร์เกิน
เนี่
เวอร์เกิน
เราอย่าเขินค่ะเป็นไงบ้าง
เขินเขิน ครับผมก็ พยายามเปลี่ยนลุคไปแหละอยากเปลี่ยนลุคเออให้มัน วัยรุ่นขึ้น
ชอบไหมชอบไหมพอ part ที่แบบเออเราลองได้ตัดผมแล้วอะพี่โฟร์
ชอบนะครับก็ ก็เหมือนเหมือนว่าผมก็ชอบแบบเกี่ยวกับ T-pop ด้วย K-pop ด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออแล้วมาทำมาร้องเพลงมาเต้นเนี่ยก็ก็ก็เหมือนเป็นแบบ อยากเป็นอยากเป็นแบบไอดอลอ่ะเอออะไรเงี้ยพอเออเห็นแล้วมันบนเวทีแล้วก็รู้สึกว่าเออดีมันเข้ากับเข้ากับเวทีดีอะไรเงี้ย
อืม หลายคนไม่เรียกน้องโฟร์โฟร์ละเรียกพี่โฟร์ละเพราะว่าลุคมันแบบโอ๊ย
จริงปะเนี่ย
มันไอ้นี่มาก ใช่ป่ะมันกร้าวใจเออ
ไม่แต่บอกแล้วถึงถึงแบบลุคจะดูโหด
นี่
แต่ก็อยู่ในโหมดบาร์บี้
อ๋อจิตใจเรายังนุ่มนิ่มอยู่
ใช่ ใช่เป็นบาร์บี้อยู่ครับ
อ่าฮะเป็นไงได้เห็น feedback จากแฟนๆไหมคะใน part พอเปลี่ยนเป็น look นี้พี่โฟร์ท
ก็ ก็ดีครับ ตอนแรกเคยยังไม่เห็น feedback จากแฟนๆครับ feedback จากคนแรกคือพี่ถา
อ่าพี่ถามว่า
เอ่อเพราะว่าเราต้องขออนุญาตพี่ถาเพื่อจะย้อมผมอะไรเงี้ยเราก็พิมพ์ไปยาวเลยพี่ถาครับผมจะย้อมผมสีนี้นะครับผมแล้วก็ผมก็จะแต่งตัวแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับผมพี่ถาครับอนุญาตไหมครับอะไรเงี้ย พี่ถาก็ส่งสติกเกอร์มาว่า เยี่ยมมาก
อ่า
เออแล้วผมย้อมเสร็จ ย้อมผมเสร็จแล้วก็ส่งไปให้พี่ถาดูพี่ถาบอก
อืม อ่าพี่ถาชอบเลย
เออ แต่พี่ถาบอกโฟร์ทครับเก็บไว้นะครับอย่าเพิ่งบอกใครเลยอย่าให้ใครถ่าย story เด็ดขาดนะครับจนกว่าจะคอนเสิร์ต
อ่า
แอล โอ แอล พี่อยากให้มันเซอร์ไพรส์
เออ เซอร์ไพรส์แล้วก็เซอร์ไพรส์จริง
ใช่ก็ก็ดีครับดี
ๆทำไมต้องเป็นสีทำไมต้องเป็นสีนี้ลูก
อะไรนะ ก็ ก็ถามแบบถามพี่ต้องถามพี่ช่างทำผมพี่เคอะไรเงี้ยช่างแต่งหน้าช่างทำผมแล้วก็อ่าคนที่เป็นช่างย้อมผมก็คือพี่ก้องแฮปซาลอนขอบคุณพี่ก้องมากเลยที่ที่รังสรรค์สีผมนี้ให้ใช่ครับ
ก็คือดูตามความเหมาะสม
ใช่ก็ดูตามความเหมาะสมแหละแล้วก็ reference นี่
อ่ายายปุ๋ยชอบไหมคะ
ใช่ แม่ผมแหละครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยชมลูกเลย
เอ้ยเขาจะแอบชมอยู่หรือเปล่า
เออ ไม่เคยชมลูกเลย
คุณไม่น้อยว่ะน้อยแม่ไม่ชม
แม่ไม่ชมเลย
เออ
ย้อมผมมาแม่ก็ไม่ชม
อืมน้อยเหรอจริงๆเขาอาจจะชมก็ได้แต่เธอไม่รู้ไง
หน่อย แต่อวดอยู่เรื่องเดียวก็คือหัว
หัว
เขาชอบว่าเนี่ยฉันน่ะเลี้ยงโฟนเนี่ยฉันพลิกหัวทุกชั่วโมงสองชั่วโมงเลยหัวก็เลยกลมแบบนี้
อ๋อหัวทุยสวยว่างาน่เออเห็นพี่ๆหลายๆคนก็อยาก
ใช
แบบหมั่นเขี้ยวเธออยากจะแกล้ง
ใช่เห็นหัวกลมๆอะไรเงี้ย
เออ
คือเจอหน้าผมอ่ะไม่ได้เรียกว่าโฟร์หรือว่าโฟร์โฟร์แล้วนะเรียกว่าเฮ้ยไอ้กีวี
อ่ะ <laughs>
เออตั้งแต่ใครไม่รู้เอาบาร์โค้ดไปแปะบนหัวผมอะ ผมนะ หมายหัวคนนั้นไปเลยนะ
เออ <laughs> ยังไงเราจะไปเอาคืนเหรอลูก
จะไปเอาคืนเลย
เออ
ใช่แล้วผมอะส่องกระจกก็เอ้ยทำไมมันเหมือนขนาดนี้วะอะไร
เดี๋ยวอะไรก็น่ารักน่ารักคู่ไปกับลูกไงเพราะลูกคุณก็กลมๆเหมือนกัน
อะไรครับ ใช่แต่ว่าอันนี้สีเริ่มเป็นมันม่วงแล้ว
มันม่วง
คล้ายๆมันม่วงแล้วตอนนี้
อืม
มันชีชีมันสีทอง
อ่ะใน part ลูกเธอ ตอนนี้ก็คือโด่งดังรับอีวงอีเวนต์ฉ่ำแทนพ่อๆแล้ว
ใช่ครับผมหลายคนอาจจะเห็นว่าเออผมอะใจร้ายกับกับลูก
ลูกเกินไป
ที่จริงอะผมอะเลี้ยงด้วยลำแข้งเพราะว่าโตมาจะได้แข็งแกร่ง
เออฉันเห็น อ่า
เออแม่ผมก็เลี้ยงอย่างนี้เหมือนกันแบบว่าสมบุกสมบันจะได้โตมาแล้วแข็งแรงแข็งแกร่งใช่แต่ว่าผมก็มีมุมอ่อนโยนนะเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะไม่ทำลูกคุณหนูแบบ
เป็นไงพอ อ่า
เจ็บอีกแล้ว
เออ
ผมจะทนุถนอมลูกคุณหนูเป็นอย่างดีผมจะเลี้ยงให้ดูว่าเออผมเลี้ยงอ่อนแบบอ่อนนุ่มก็ได้เดี๋ยวจะเข้าไปหอมแก้มสักสิบที
เออ อืมแต่ภาพที่เห็นนะสิบทีอ่ะคือกระโดดตบอย่างเดียวเลย
แล้วก็กอด เพื่อให้แข็งแรงไงเออเพื่อให้ร่างกายมันเตรียมพร้อมเสมอ
อ่า เออเออเออคุณส่วนคุณคุณได้แบ่งส่วนแบ่งกับลูกไหมคะเพราะว่าอย่างบ้านโวก้าซังเขาบอกปล่อยให้ลูกเดี๋ยวจะ
ไม่นะ
drop เรียนลูกละ
ดอกดอกเรียนลูกแล้วครับ
ใช่จะ drop เรียนลูกให้รับงานละ อย่างอย่าง part ของลูกเราเป็นยังไง
อ๋อ ก็ยังเชื่อว่าการเรียนสำคัญครับก็อยากให้ ให้ลูกได้ได้มีมีการศึกษาที่สูงอะไรเงี้ยใช่ครับผม
เออ เออ ก็ให้ลูกเรียน
ใช่ก็อยากให้เรียน ที่จริงวางไว้อยากให้เรียนนิติศาสตร์ ตามพ่อ
เข้าไอวี่ลีก
ไอวี่ลีกเลยครับ นิติศาสตร์ที่ที่เคมบริดจ์ก็ได้
อ่ะ
เดี๋ยวส่งไปใช่แต่ไม่รู้ว่าที่นั่งเครื่องบินมันจะพอหรือเปล่าเพราะตัวค่อนข้างใหญ่นิดนึง
อ่ะก่อน เออ อ่า ลองให้ลดน้ำหนักลองให้ลดน้ำหนัก
ใช่ครับอาจจะอาจจะไม่เหมาลำครับอ่าทุนทรัพย์ไม่พอเดี๋ยวน่าจะเป็น business class แทน
อ่านี่แหละค่ะ
หรือว่าส่งลูกขึ้นเรือไป
เออน่าสนใจ
คาโก้ทางคาโก้อะไรเงี้ย
แต่ว่าลูกคุณหนูบินได้นะ ใช่มีปีกอยู่
เขาเรียกตอนนี้คนไทยไปเรื่อยละอ่ะอันนี้กลับมาที่ part ซีรีส์มั่งพี่โฟร์ทเห็นว่าตอนนี้ก็คือเข้าไป
เป็นรูปเป็นร่างละ
อ่านบทไปนู่นไปนี่ละ
ใช่ใช่เวิร์กช็อปแล้วครับก็
เป็นไงบ้าง
อีกน่าจะเดือนสองเดือนนะได้เปิดกล้อง Scarlet Heart ครับ
อือฮึเป็นไงอ่านกันเข้มข้นไหมคะแต่ละคนได้แบบมาเจอกันพร้อมหน้าเพราะว่าคิวแต่ละคนค่อนข้างยากเลย
ใช่แต่ว่าบทอย่างเงี้ย ถ้าวางกองกันคืออย่างเงี้ย
อือฮึ
เยอะมากครับแล้วก็นั่งอ่านกัน read through กันเสร็จแล้วครับก็รอเวิร์กช็อปอยู่ตอนนี้เวิร์กช็อปไปหนึ่งครั้งแล้วอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเห็นแบบ เออเห็นเคมีอะไรบางอย่างจากตัวของแต่ละคนอะไรเงี้ย แล้วสนุก
กลับมาลูกกลับมาอ่ะ
ครับผมก็นั่นแหละก็ผมว่าสนุกผมเชื่อว่าบทมันสนุกครับแล้วก็พอ ถ้ามาถ่ายออกมาก็จะสนุก
หลายๆคนเห็นว่าซุ่มฟิตหุ่น ทั้งหมดเลยไหมคะ
ใช่ โอ้องค์ชายนี่ยอมกันไม่ได้เลยแต่ละคนที่แบบ เข้ายิมตลอดเลย
ของพี่โฟร์ทกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ทำไมหัวเราะอ่ะ
นับเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
อะไรครับ
เออร้อยเปอร์เซ็นต์ของลูกกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เออร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่าไหร่
สัก สี่สิบห้าสิบแล้วกัน
ทำเป็นซุ่มหรือเปล่า
เออ ไม่ซุ่มไม่ซุ่มจริง
วันก่อนดูแบบออกกันหนักมากจนถึงขั้นเหยียบคันเร่งกันไม่ไหวเลยเหรอ
ๆฮะเหยียบคันเร่งเลยครับ
ออกกำลังกายกันหนักจนแบบขับรถไม่ไหวเลย
อ๋อใช่ไปออกกำลังกายกับภูวินมาอะไรเงี้ยขาประจำ
ขาประจำ แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดกล้องถ่ายทำเนาะ
แต่ดีนะรู้สึกว่าสนุกมากเลยบรรยากาศแบบองค์ชายอะไรเงี้ยเออก็เหมือนแบบ
ในองค์ชายคนไหนแสบสุดๆองค์ชายโฟ
แสบสุดเหรอครับ
น่าจะเป็นเราหรือเปล่า
ร์
ไม่ไม่ไม่ผมไม่แสบ ผมว่า เพิร์ด เพิร์ดเออพี่เพิร์ด
อ่ะรุ่นเดียวกันแล้ว
ไอพี่เพิร์ด
เออ
พี่เพิร์ดแสบมากชอบแกล้งมากและขี้แกล้งมากแต่ว่ามองหน้าพี่เพิร์ดไม่ได้
ทำไม
หัวเราะ เพราะว่าตัวละครเออเดี๋ยวอ่า
พูดได้หรือเปล่า
เออไม่พูดไม่ได้เดี๋ยวค่อยพูด
เอาเป็นว่าเวลาเข้าซีนด้วยกันมันอาจจะเออ
ใช่เวลาเข้าซีนด้วยกันอันอาจจะขำอะไรเงี้ย
แต่แฟนก็คืออยากดูแล้วเร็วๆนี้ไหมพี่โฟร์ท
อยากดูแล้วครับ
ฝากแฟนๆหน่อยที่เขากำลังรอซีรีส์เราลูก
ครับฝากแฟนๆนะครับเรื่อง Scarlet Heart Thailand นะครับผมน่าจะ on ไปปีหน้าครับน่าจะได้ดูกันนะครับก็เริ่มถ่ายแล้วอีกสองเดือน
กังวลเรื่องภาษาอะไรเงี้ยในเรื่องมันแบบ
ไม่กังวลครับ ใช่เราเล่นก็กังวลแหละเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่มาก ใช่
แล้วนายยืนมองนะแต่แต่โฟร์ทก็คือพูดภาษากลางปกติใช่ไหมลูกใน part ของโฟร์ทเอง
ไม่บอกครับ
อุ้ยไม่หลุดไม่หลุดพูดภาษาใต้แน่เลยผิวขาวขนาดนี้
ไม่ตายแล้วพี่
เออ
ใครใครพูดไม่ชัด ผมแสดงเป็นคนพูดไม่ชัดอยู่ ผมพูดชัดก็พูดได้ เออ
เออ อันนี้เป็นตัวละครลับค่ะพูดภาษาใต้ไม่ใช่ภาษาเหนือ
เออ ภาษาใต้แทน
ภาษาใต้เนาะอ่ะโอเคขอบคุณครับลูก
ใช่
เรียบร้อยผมจะไปเสียบไหม
ไอ้ทิ้งไป
ไฟมันไม่ติด ไฟไป
ไม่อะไรแม่ถ่าย ไม่มีอยู่จริง
ไม่อยู่
อ่า พี่โฟร์ทขอพี่โฟร์ทเหยียบตรงนี้ให้พี่นิดนึงลูกอ่ะ อ่ะโฟร์ทกล้องแม่หนึ่งสองสาม แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวโฟร์ทไม่มองกล้องเลย
แชร์แชร์กันแชร์รูปกันได้
น้องกีวีฝั่งนี้หน่อยลูก แล้วบอกให้แชร์กันได้ว่ะ รูปรูปเดียว
ซัมซุงมันซัมซุงเดี๋ยวนี้มันมี Smart Share แล้ว
น้องกีวีครับ
ส่งไลน์กัน
เขาเรียกกีวีไม่หันไป
ไม่ต้องโป่งลูกไม่ต้องโป่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
พี่โฟร์ทครับ พี่โฟร์ท จับไว้นะ พี่โฟร์ทครับ
รูปหนึ่งเดี๋ยวอวดให้
พี่โฟร์ทครับ
บทอะไรบทอะไรนะ
พี่โฟร์ทครับ
ครับ